ครับผมมื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งเป็นงานปืนศูนย์นะครับ งานตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่ทั้งลำเลยนะครับ เป็นงานสั่งทำความยาวรวมตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับผม ลูกค้าสั่งมาเป็นอยากได้มินิครับผม ช่วงชักก็จะสั้นลงมานะครับ สำหรับงานตัวนี้ งานตัวนี้จะเป็นงานไม้ประดู่ทั้งลำเลยนะครับ ส่วนระบบศูนย์ระบบไกนี่เป็นของหน้าวัสันนะครับ เบิ่งครับเบิ่งภาพรวมๆนะครับผม สวยงามเลยนะครับลายไม้ตัวนี้ ส่วนตัวปีกนี่จะเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับผม กัดลบเหลี่ยมลบคมให้เรียบร้อยครับ ศูนย์หน้าเป็นไฟเบอร์ออปติกนะครับ จะเป็นประดู่เอ่อส้มนะครับ ออกจะออกแดงนิดๆนะครับสำหรับ งานตัวนี้ เบิ่งลายมันครับผม เบิ่งลายไม้ตัวนี้ สวยงามเลยนะครับสำหรับตัวลายไม้ครับ ทรงนี้ก็เขาก็จะเอิ่นเป็นคำคอล่องนิ้วนะครับ สำหรับทรงตัวนี้ ใส่ประกบปีกให้เรียบร้อยนะครับผมซ้ายขวากับอ่าตัวใต้ล่างนะครับสำหรับตัวนี้ ก็สำหรับใครที่สนใจเป็นงานหน้าไม้ยิงปลาหรือผายิงหนูก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับผม ช่างเบิร์ดยโสนะครับ ครับเบิ่งลายอีกฝั่งหนึ่งชัดๆครับผม ลายไม้ตัวนี้จะออก งามเลยนะครับผมเป็นลายไม้ ธรรมชาตินะครับ ครับผมฝากไว้ด้วยครับ